เพศวิถีมีบทบาทสำคัญในการเตรียมเยาวชนให้มีชีวิตที่สมบูรณ์ ปลอดภัย มีความสำคัญต่อเด็กและเยาวชนไทย ในการสร้างความเข้าใจและเห็นคุณค่าของตนเอง เพราะฉะนั้นในการให้ความรู้จะต้องเป็นผู้ปกครองครู ที่จะต้องป้อนความรู้ที่ถูกต้องให้กับเด็กและเยาวชน มีอนาคตที่ดี สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงของผู้เรียน และหาทางเลือกที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของตนเอง ในการเรียนการสอนปัจจุบันยังขาดการเรียนการสอนที่หลากหลาย และต้องคำนึงถึงกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน คำนึงถึงประโยชน์ที่ผู้เรียนจะได้รับ เพื่อให้ผู้เรียนมีความพร้อมที่จะเลือกดำเนินชีวิตทางเพศอย่างมีสติ รับผิดชอบต่อตนเองและคนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งแน่นอนว่าวิถีชีวิตดังกล่าว ย่อมส่งผลดีต่อสังคม ส่วนรวม และช่วยให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้ค่ะ
การสอนเพศวิถีศึกษาในห้องเรียนมีความสำคัญอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็คือนักเรียนในวัยรุ่นหรือม.2 ที่กำลังสอนอยู่นี้นะคะ เป็นวัยที่ชอบปกปิดเรื่องความรักนะคะ ไม่กล้าที่จะเล่าให้ผู้ปกครองและคุณครูฟัง เพราะกลัวถูกตำหนินะคะจากการที่จับเบสตัวนี้มาก็จะเห็นได้เลยว่านักเรียนเนี่ยมีความกล้า กล้าที่จะเข้ามาปรึกษา กล้าที่จะถาม กล้าที่จะหาความรู้นะคะ แล้วก็กล้าที่จะเรียนรู้เรื่องความรักในวัยรุ่นไปพร้อมๆกันทำให้เด็กในวัยนี้นะคะ เลือกความรักในทางที่ถูกต้องมากขึ้นค่ะ
เพศวิถีศึกษาไม่ใช่เป็นการสอนเรื่องเพศแต่อย่างเดียวนะครับผมแต่เป็นการให้ความรู้นะครับและการสอนให้รู้จักบทบาทและคุณค่าของความเป็นชายและหญิงในสังคมนะครับ ในสังคมนี้นะครับ โลกได้เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้มีสื่อต่างๆ มากมายเข้ามานะครับ นักเรียนของเราก็ได้รับผลกระทบเช่นนั้นนะครับ จึงทำให้เรานะครับต้องสอนเรื่องเพศวิถีนะครับ ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นชาย ความเป็นหญิง หรือว่าเพศที่หลากหลายนะครับผม
การสอนเพศวิถีศึกษานะคะ มีความสำคัญในการสร้างความเข้าใจในตนเอง ครอบครัว การดำเนินชีวิต และรู้เท่าทันภัยของโรคติดต่อต่างๆนะคะ การสอนเพศวิถีศึกษานั้นไม่ได้สอนแค่เรื่องเพศนะคะ แต่เป็นการสอนให้นักเรียนรู้จักบทบาท เห็นคุณค่าของความเป็นหญิงเป็นชายในสังคมอีกด้วยค่ะ